หน้าจอละอ่า Good morning, everyone. How are you? Okay, I think everyone I'm fine. Uh, I think everyone fine. Okay. Ready to study? Okay, I think everyone should be ready to study. Uh, today โอเคพูดภาษาไทยดีกว่าเนอะวันนี้นะคะครูหนูแดงเนี่ยขอแนะนำตัวเองว่าครูหนูแดง และขอเรียกแทนตัวเองว่าครูหนูแดงนะ จะมาสอนเรื่องสีหรือว่า colors ของเรานี่เอง อันนี้นะคะต้องขอบคุณสื่อน่ารักน่ารักจากห้องเรียนน่ารักของครูซาลาเปาด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้เราจะมาเริ่มเรียนกัน อ่ะ colors colors สีเนาะ สี จริงๆ เรื่องนี้ไม่ยากเลย อ่ะสำหรับป .สี่ แล้วเนี่ยไม่ยากเลย มาดูต่อไปนะคะครูอ่านครูขออนุญาตเลื่อนตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเพื่ออ่านไว้นี่ What what color is it? What what color is it? สีอะไรเอ่ยคะที่เราดูอยู่นี่คือสีอะไรไหนดูซิอันนี้คือสีอะไรเอ่ย สีชมพู ทีนี้ภาษาอังกฤษสีชมพูเรียกว่าอะไร Pink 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 ก็คือสีชมพู What color is it? ตอบว่า It is pink pink อ่าโอเค แล้วแต่เรานะคะว่าเราจะมีสำเนียงแบบไหนหรือว่า accent แบบไหนโอเคไหมอ่ะต่อไป What color is it? What color is it? สีอะไรเอ่ยตอนนี้ สีเขียวนะคะ สีเขียวทีนี้ภาษาอังกฤษเนี่ย สีเขียวเรียกว่าอะไรเรามาดูกันดีกว่า สีเขียวนะคะ เรียกว่า green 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 ตัว R เอาลิ้นห่อเข้าไปข้างในอย่างนี้ green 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 โอเค What color is it? It is green green โอเค very good ครูคิดว่าทุกคนน่าจะออกเสียงตามอยู่นะคะอ่ะต่อไปนะ What color is it? สีอะไรเอ่ย คล้ายว่าจะเป็นสีม่วงไหม สีม่วงเนาะ เจ้าหมีสีม่วงนะคะ เรามาดูกันว่า ภาษาอังกฤษเนี่ยสีม่วงเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรคะ purple purple ตัว R เสียงห่อลิ้นเข้าไป ตัว L ลิ้นแค่แตะเพดาน purple purple What color is it?
It is purple. Okay, very good. Next. What color is it? สีอะไรคะ สีอะไร เจ้าชาไข่มุกตัวนี้เป็นสีอะไรเอ่ย ชัดเลย สีเหลืองนะคะ สีเหลือง ทีนี้สีเหลืองภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร ครูว่าคำนี้พวกเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ คือขึ้นต้นด้วย yellow ลงท้ายด้วย low อ่ะ ลองเดาดูว่าคืออะไร อ่าครูเฉลยแล้ว เอาไม่ใช่ สีส้มนะคะ คือดูผิดเอง I'm so sorry จริงๆแล้วเนี่ยคือสีส้ม แต่ครูเนี่ยมองว่าเป็นสีเหลืองเข้มนะ แต่จริงๆแล้วคือสีส้มนะคะ ไม่ต้องมาขำครูเลย ครูรู้ว่าครูผิดพลาด ผิดเป็นครูนะคะ ไม่เอาไม่ยิ้มแบบนี้นะคะ ครูรู้นะว่าพวกเรากำลังขำครูอยู่ Orange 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 ออกเสียงนะคะ orange orange คือสีส้ม What color is it? ก็คือ it it is orange. โอเค very good. Next. ทีนี้สีอะไร ชัดเจนเลยว่าเป็นสีอะไรนะ สีอะไรนะครูจะไม่ตอบแล้ว เดี๋ยวครูตอบผิดอีกเนาะ ครูไม่ตอบแล้ว เดี๋ยวครูตอบผิดอีกดูดีกว่าว่าสีอะไร ว้าว blue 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 คือสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ blue เนี่ยเราใช้ได้ทั้งสีฟ้าและสีน้ำเงินเลยนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้เรียกสีน้ำเงิน ถ้าเกิดเป็นสีฟ้าเนี่ยเราก็จะมีคำเรียกที่แตกต่างกันออกไปอีก ทีนี้เรามาดูกันว่า blue เนี่ย ถ้าเกิดเราถามว่า what color is it เราจะตอบว่าอะไร It is blue. It is blue. ง่ายมากเลยนะคะ อัน next easy อันนี้อะไรเอ่ย แน่นอนต้องเป็นอันที่ครูตอบผิดแน่ๆลองดูกัน อันนี้ก็คือขึ้นต้นด้วย yellow ลงท้ายด้วย low นะคะ คือ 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 yellow yellow yellow. Very good. โอเค yellow yellow ก็คือสี in Thai in Thai in Thai สีเหลืองนะคะ What color is it? What color is it? It is yellow. It is yellow. Okay, next. What color it is? What color is it? สีอะไรคะอันนี้ สีอะไรเจ้ากวางน้อย เจ้ากวางน้อยนะคะ ก็จะต้องเป็นสี brown brown สีน้ำตาลนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกัน เมื่อเราถามว่า what color is it เราจะต้องตอบว่า it is brown. It is brown ง่ายมากเลยอ่ะทีนี้ต่อไป What color is it? What color is it? สีอะไร สีอะไรคล้ายๆจะเป็นสีดำไหม Black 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 มี K ข้างหลังก็จะต้องออกเสียงคือด้วยนะ black black โอเค very good สีดำนะคะ What color is it? What color is it? It is black. It is black. Okay, very good. Next. What color is it? What color is it? เห็นได้ชัดเลยว่าสีคล้ายๆชื่อของครูเลยนะคะ ครูชื่อครูหนูแดง เจ้าไข่มุก สล็อตตัวนี้ก็คือสีแดง สีแดงภาษาอังกฤษก็คือ red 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 R ห่อลิ้นเข้าไป ตัวหลังเป็นตัว D ก็จะมี D red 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 โอเค very good อาจจะ What color is it? What color is it? It is it is พร้อมกัน It is อะไรนะ ดังขึ้นอีก louder louder ไม่ได้ยินเลยนะคะอ๋อจริงๆแล้วครูต้องไม่ได้ยินอยู่แล้วสินะ It is red. It is red โอเค very good ครูเชื่อว่าพวกเราที่ฟังอยู่นะคะที่บ้านเนี่ย จะต้องกำลังออกเสียงตามครูอยู่อย่างแน่นอน Next. What color is it? What color is it? เรามาดูกันกาแฟเนี่ยเป็นสีอะไรนะ กาแฟเป็นสีอะไรนะ กาแฟก็คือสีน้ำตาลเข้มนะคะ ก็คือ it is deep brown. It is deep brown โอเค คำนี้นะคะอาจจะเป็นศัพท์ใหม่ของใครหลายๆคน สีน้ำตาลเข้มเนี่ยก็คือ deep brown deep brown เป็นสีน้ำตาลเข้มที่เหลือบออกเกือบทางสีดำเลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะ เรามาดูต่อไปกัน นักเรียนคะช่วยตั้งใจเรียนนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็อย่าดื้อนะ ต่อไปนะคะ What color is it? What color is it? ที่เป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าที่แท้จริงเลย เขาเรียกว่าอะไรกัน เรามาดูดีกว่า It is light blue. It is light blue อันนี้นะคะก็คือสีท้องฟ้านั่นเอง light blue light blue นะโอเค เป็นคำศัพท์ใหม่ที่เราจะได้รู้เพิ่มแล้วว่า สีท้องฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่า light blue โอเค next โอเค หมดนะคะ วันนี้เราเรียนกันเพียงเท่านี้ Thank you นะคะ Thank you นะคะสำหรับนักเรียนที่กำลังเรียนอยู่นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ใส่ใจในการเรียนครูจะบอกว่า ใบงานของครูเนี่ยก็คือจะมีหมดเลยในสีที่ครูสอนไปในวันนี้ อย่าลืมตั้งใจทำใบงาน ระบายสีให้สวยงามแล้วก็ส่งครูด้วยนะคะสำหรับการเรียนในวันนี้ครูไปก่อน Goodbye. Bye bye. ไปแล้วนะคะ